สวัสดียามเย็นครับเพื่อนๆ ท่านแปรมาอีกแล้ว ขณะนี้อยู่ภายในวัดพระศรีมหาธาตุครับ มีไก่ด้วยครับ มีไก่นี่ มีไก่ด้วย ไก่งงสิ งง เดินมา เดินมา ไก่เดินงง ฮัลโหล สวัสดี ชาวไก่ทั้งหลาย อ้าว ไก่ไปนู่นละ ทำไมไก่เดินไง ไก่ เนาะ ไก่ก็กินขนมเป็นด้วยครับ มันแมนบอ กินเป็นหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวก็จิก เดี๋ยวก็จิก โอ้ มันทำไมยาวอะไรเยี่ยงนี้ คอยจะกินจังได มันไม่เป็นเม็ดเหมือนข้าวเลย โอ้ อีนี่กินลำบาก เดี๋ยวขอสับก่อนนะ โอ้ my god ใครพูดอะไรเนี่ยฮะ เข้าหูฉันหมดเลยอ่ะ โอ้ ขอจิกก่อน มันจะกินลำบากอะไรเยี่ยงนี้ เออ สับให้มันละเอียดก่อน พอสับเสร็จแล้วค่อยจิกกินพี่น้อง โอ้ my god โอ้ เสียงอะไรมาพี่น้อง โอ้ เครื่องบินขึ้นพี่น้อง โอ้ ขึ้นไปแล้ว ตอนนี้ขึ้นจากดอนเมืองครับ มันจะผ่านมาตรงนี้พอดีพี่น้อง ปุ๊บ ไปโน่นเลย เวลาเครื่องบินผ่านดอนเมืองจะผ่านมาตรงนี้ แวด ผ่านมาเนี่ย ไปโน่น เข้าโค้งนู่นเลยพี่น้อง โอ้ ถ้าได้กล้องแบบซูมระยะไกลเนี่ย โอ้ เข้าโค้งสบายเลยพี่น้อง นู่นเลย แจ๋ว อยู่ที่วัดพระศรีมหาธาตุ มาชมดูไก่ต่อพี่น้อง ดูไก่อ่ะ เอา จิกต่อ จิกต่อ โอ้ ถ้าไม่สับให้ละเอียดมันก็คงกินไม่ได้ โอ้ ลองสับก่อน สับก่อน โอ้ มันไม่เป็นเม็ดนะ เหมือนข้าวเลย อีนี่กินลำบาก ต้องสับให้ละเอียดก่อน แล้วค่อยกิน เดี๋ยวติดคอพี่น้อง มันจะยาวเกินไป อ๋อ กลืนก่อน กลืนก่อน กลืนลำบาก อ้อ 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 โอ้ ติดคอแล้ว มีน้ำกินบ่ โอ้ ไม่กินหรอก กินต่อ โอ้ my god รถไฟไปนู่นแล้วพี่น้อง โอ้ไม่ทันแล้วพี่น้องไปแล้ว โอ้ยุงช่างเยอะเหลือเกิน ไม่บอกกันเลยว่ามีรถไฟมา เป็นได้ล่ะหวัดดีเพื่อน มาไง มากินด้วยกัน นี่ขนมขนมมาสิ ไม่กินดีกว่าสงสัยจะกินยากว่ะไปหากินอย่างอื่นดีกว่า <laughs> โอ้ มันยาวเหลือเกินขนมกินลำบาก ไอ้มนุษย์เอ๋ยเอาขนมมาให้ข้ากินทำไมทำไมไม่เอามาเป็นเม็ดเป็นเม็ดมาให้ข้ากินน่ะ ปล่อยให้ข้าต้อง สับนั้นอ๋อมันจะติดคออ้อย ทำไมไม่เป็นเม็ดอะไรเยี่ยงนี้ดูกินลำบากยิ่งนัก อ๋อกว่าจะได้แต่ละชิ้นน่ะลำบากเหลือเกิน ต้องยกคอสูงๆ อ๋อนึกว่ารถไฟมา รถไฟไม่มา เสียงรถเมล์พี่น้อง กุ๊ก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  อ๋อเพื่อนกินคนเดียวไม่ได้นะขอข้ากินด้วยคนสิ มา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 กินด้วยคนสิ ไก่ขาวก็สวยงามเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหยุงเยอะพี่น้องยุงเยอะ ขอตัวไปก่อนครับยุงเยอะไม่ไหวว่ะ ยุงกัดเอากัดเอา มอบดอกไม้ในสวน บรรยากาศที่วัดพระศรีมหาธาตุยามค่ำแลงครับพี่น้อง ดูท้องฟ้าครับท้องฟ้าก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมดักถ่ายรถไฟฟ้าอีกสักรอบหนึ่ง อาการเป็นอย่างไรล่ะ ฮะ บอกหมอสิมันจะติดคอใช่ไหม มันก็ธรรมดา กินขนมปังเนาะ ดูมันติดคอขนาดคนยังติดคอเลย เจ้าไก่เอ๋ย เจ้าต้องหาน้ำใกล้ๆหน่อย